สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็ วันนี้นะฮะจะมาพูดถึงไอ้เจ้า Shadow Shard นะครับ ไอ้หินลึกลับเนี่ยนะฮะสีดำๆเนี่ย นะครับ ก็เป็นของใหม่นะเป็นไอเทมใหม่นะครับเป็นไอเทมใหม่ที่ถูกเปิดตัวมาเมื่อ วานนะเริ่มมีเมื่อวานนะครับเราก็เริ่มใช้กันมาแล้ว นะฮะไอ Shadow Shard เนี่ยนะครับมันเป็นหินที่นะครับคุณจะได้มาจากไหนนะอันนี้ต้องศึกษากันสักหน่อยนะครับเพราะว่าบางคนก็ถามมาเยอะเลยว่าไอเนี่ย นะไอก้อนดำๆเนี่ยไปเอามาจากไหน นะครับ ก็ไอหินเนี่ยนะครับชื่อ Shadow Shard นะครับหรือว่าชิ้นส่วน Shadow นะครับไอหินเนี่ยนะฮะก้อนดำๆเนี่ยสวยดีเป็นเหมือนหินอะไรสักอย่าง ได้มาจากนะฮะเอาชนะทีมโกล็อกเก็ตนะครับคือลูกสมุนเสาดำมาแหละ นะฮะ คือถ้าเราตีเสาดำเราจะได้รับ1 Shadow Shard นะครับ เอาชนะทีมโกล็อกเก็ตลีดเดอร์นะครับทีมโกล็อกเก็ตลีดเดอร์ก็ เซียร่าอาโร่คลิฟนะครับจะได้รับ3 Shadow Shard นะครับ แล้วเอาชนะจิโอวานนี่นะครับหรือว่า ซากากิจะได้รับ4 Shadow Shard นะครับ จะได้รับ4 Shadow Shard นะครับแล้วก็4 Shadow Shard นะครับ คือไอหินดำๆเนี่ย4อันเนี่ยนะครับ จะรวมกันนะฮะโดยใช้เครื่องเนี่ยนะครับมันจะรวมให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะได้เป็น Purify Gem นี่นะฮะ คือไอ้ก้อนที่เป็นหินสะอาดเนี่ยนะฮะเป็นอัญมณีขาวสะอาดนะ ก็คือ4 Shadow Shard จะได้หินอัญมณี1ชิ้นนะครับ โดยที่เรานะฮะ จะเก็บสะสมอัญมณีแบบ Purify Gem เนี่ยหินอัญมณีสะอาดเนี่ยนะฮะ ได้แค่10อัน สูงสุดคือ10อัน นะครับ แล้วจะไม่ได้รับนะฮะ Shadow Shard หากกระเป๋าเราเต็มนะฮะสมมุติว่าเราไปตีแก๊งล็อกเก็ตใช่ไหมครับแล้วกระเป๋าเก็บของเราเต็มอยู่ นะไอหิน Shadow Shard เนี่ยจะไม่ drop นะฮะเราก็จะไม่ได้ นะฮะนอกจากนั้นนะครับ นะฮะยังได้จากการตีบอสด้วยนะ ได้จากการตีบอสผมได้เมื่อเช้าผมไปตีเดี๋ยวมีคลิปด้วยนะครับผมไปตีบอส3ดาวคนเดียวนะได้มาตั้ง4อันเนี่ย4หรือ5อันนี่แหละนะครับได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ไอหินดำๆเนี่ยนะฮะจะได้จากการตีเสานะตีหัวหน้าทีมนะฮะได้ตามนี้แหละ นะฮะแล้วพอครบ4อันปุ๊บมันก็จะรวมตัวเป็นหินอัญมณีสีขาวผ่องอำไพ นะครับ บางคนถามผมนะครับว่าเฮ้ยสมมติ เรามีอยู่แล้ว3แล้วบังเอิญเราไปตี Rocket Leader ได้มาอีก3มันจะเป็นยังไงมันก็จะรวมเป็นอัญมณีให้ นะครับแล้วที่เหลือมันก็จะเก็บไว้ให้เหมือนกันนะครับผมเป็นแบบนี้เดี๋ยวไปดูคลิปกันดีกว่าครับ นะครับทีนี้มาดูเวลาเราไปตีบอสกันบ้างนะครับไปตีบอสนะฮะถ้าสมมุติเราไปตีบอส Shadow นะครับมันจะมีอะไรที่แตกต่างบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับบอส Shadow เนี่ยไม่สามารถใช้บัตรตีไกลได้อย่างที่บอกนะครับน่าจะรู้กันแล้วไม่สามารถใช้บัตรรีโมทมาตีได้ เชิญเพื่อนไม่ได้นะครับเชิญเพื่อนมาตีไม่ได้ นะฮะอันดับที่2ครับไม่สามารถสร้างห้อง เขาเรียกอะไรดีอะ สร้างห้องแบบ secret นะฮะหรือว่าสร้างห้องเฉพาะในการตีได้ทุกคนต้อง เห็นแล้วก็ตีด้วยกันนะครับ แล้ว อะไรอีก IV นะครับ IV ที่ได้จากการตีบอสนะครับ โดยปกตินะครับ IV ต่ำสุดนะครับถ้าเราตีบอสปกติเนี่ยนะครับ IV จะเป็น Attack 10 Defense 10 และ HP 10 อันนี้คือต่ำสุดนะครับสูงสุดก็คือ 15 15 15 หรือว่าที่เรียกว่า 100% นั่นเองนะครับ แล้วบอส Shadow ล่ะนะครับบอส Shadow นะครับ IV นะครับต่ำสุดจะอยู่ที่ 6 6 และก็ 6 ครับผม นะฮะ6 6 6 ซึ่งจะแย่กว่าบอสปกติอีกนะครับ แล้วถ้าตีจากเสาดำล่ะนะฮะถ้าเราตีเสาดำชนะและได้จับโปเกมอนนะฮะ IV ต่ำสุดคือ 0 0 0 นะฮะซึ่งเป็น IV ที่ผมอยากได้ที่สุดแล้ว <laughs> นะฮะเป็นบุคคลที่ชื่นชอบอะไรแบบนี้นะฮะก็เป็นประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็เสา ยิมที่ถูก อะไรนะถูกแก๊งล็อกเก็ตยึดนะฮะจะไม่มีโบนัสสีเสาสียิมนะครับเพราะฉะนั้นได้เท่ากันหมดแหละ นะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน ทีนี้มาดูนะครับนี่ผม speed หน่อยนะอันนี้ผมตีนะฮะตีตัวไอ้ลูกสมุน นะฮะปืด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 นี่ครับ เรียบร้อยได้ดัต500นี่ฮะได้ Shadow Shade ครับ Shadow Shard ครับแล้วนี่สะสมครบ3ก้อนนี่เห็นไหมมันมีวงบอกแบบนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวลองไปดูนะฮะที่ผมไปตี กับเซียร่าบ้างนะครับ นะฮะนี่ตีเซียร่าชนะนะ ได้หิน3ก้อนเห็นไหมฮะแล้วก็อันนี้ครบ4เหมือนกันนะแต่อันนี้ไม่ได้ตีต่อเนื่องนะผมได้ไปหลายก้อนแล้ว นะครับแล้วได้ไข่ด้วย <laughs> ทีนี้ถ้าสมมติมันครบแล้วจะเป็นยังไงนะครับนี่เปิบเปิบตีไปครับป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 ับช่วงนี้เสาดำเยอะมากสบายมากครับตีกันแบบโอ้โหมัวเมามัวมัวเมา นะฮะมัวมัน <laughs> นี่ฮะครบ4ก้อนจะเป็นแบบนี้นี่จาน500 Shadow Shard วืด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 แบบนี้ครับ นี่ครบ4ก้อน นะฮะคือครบ4ก้อนเราก็กดออกไปจับโปเกมอนปกติแหละนะครับ นะฮะนี่ ช่วยเหลือโปเกมอนก่อนนี่ตัวนี้อุ้ยใช้ดีนะตัวนี้เอาไป PVP ได้นะฮะ ในลีก 1,500 นะฮะตัวร่าง2เขาเก่งทีเดียวเชียวนะครับ นี่ฮะเรียบร้อยนะฮะก็จับทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วฮะแล้วพอจบตรงนี้นะฮะออกมานอกแผนที่ นี่ฮะมันก็จะ นี่มาแล้วฮะเอาใส่ครกครับเสร็จแล้วก็ตำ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 ออกมาเป็นเนี่ยฮะ Purify Gem นะฮะหินสะอาดนะฮะ นี่ครับ นี่ผมมี2เมตรเห็นไหม ซึ่งตอนนี้ผมใช้ไปเยอะแล้วครับแล้วทีนี้ลองตีบอส1ดาวให้ดูครับ นะฮะบอส1ดาว นี่ฮะโพลีแวคครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะมีคนเข้าไป1คนนะฮะแล้วผมไม่สามารถสร้างห้อง นะฮะห้อง ส่วนตัวได้นะครับ เนี่ยแล้วผมรอให้เข้าไปก่อนผมอยากตีคนเดียวนะฮะแล้วผมก็กดนะครับเนี่ยไม่สามารถสร้างห้องส่วนตัวได้นะแล้วก็ต้องกดจอยก็คือเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาจอยกันได้นั่นแหละนะครับคือเขาอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ร่วมตีบอสกันนะคิดว่าก็เลยไม่มีห้องแบบส่วนตัว นะครับผมก็ดักบางกลุ่มแหละบางกลุ่มมันห่วงไม่รู้เป็นไรครับคนมาตีบอสด้วยจะเป็นจะตาย <laughs> นะฮะคือไม่รู้จะห่วงมันทำไมนะฮะไอคนตีบอสก็เอ้ยเห็นเขาตีอยู่ก็ไปขอเขาเลยนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับ นะนี่ครับไปแล้วครับตึงนะฮะ ปึ๊บ4 3 2 1ไปครับคือไอ้บอส1ดาวเนี่ยตีง่ายครับไม่ต้องใช้หินให้เหินแล้วมันไม่เขาเรียกว่าอะไรดีมันไม่คุ้มคลั่ง นะฮะคุ้มคลั่งเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูตอนบอส3ดาวนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหโดนท่าชาร์จไปทีเดียวก็เรียบร้อยแล้วฮะ นี่ฮะ ไม่เรียบร้อยคือ1ดาวเนี่ยมันตีง่ายนะครับไม่ต้องใช้อะไรเลยนะฮะ ใช้ตัวละตีแล้วก็ตีได้แล้วก็ ใครอยากตีก็ได้นะครับแล้วตีบอส1ดาวก็เหมือนจะ drop นี่หินมาให้ด้วยเห็นไหม1ลูกซึ่ง สุ่มนะบางทีก็อาจจะได้เยอะบางทีอาจจะได้น้อยนะไอหิน Shadow Shade Shadow Shard นะครับ นี่แล้วก็ได้จับแหละ นะครับ นี่ประมาณนี้อันนี้คือการตีบอสนะบอส Shadow นะฮะแล้วก็ นี่มี Master Ball Master Ball <laughs> ไม่ใช่หรอกนี่ นะฮะเก็บไว้บูชากันแหละ คือ Master Ball ต้องระวังนะครับอย่าเอามาโยนเล่นนะมันโยนปุ๊บไปเลยนะ นะฮะ เรียบร้อย เนี่ยฮะ แล้วก็ดู IV ปิ้งโอ้โห นะครับอ่ะ ว่ากันไปครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก็มาดูครับนี่ผมไปตีบอส3ดาวคนเดียวครับเซเนเซลครับ นี่ฮะเซเนเซลครับ ตีไปเลยครับ local raid ครับทุกคนเข้าแจมได้แต่ไม่มีใครมาแจมกับผมเลย นะฮะ เวลาตีบอสเนี่ยเซเนเซลเนี่ยครับเป็นโปเกมอน มืด น้ำแข็งนะครับ แล้วท่าเขาจะมีท่าน้ำแข็งนะครับเราแพ้ต่อสู้เพราะฉะนั้น โคบอนเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดครับเพราะเขาไม่แพ้ท่าน้ำแข็งและมีท่าต่อสู้ นะครับไปแล้วครับผมนี่เซเนเซลเดี๋ยวดูดีๆนะฮะนี่ฮะตัว R มาเบลอเลยครับตีไปตีไปนะฮะปล่อยครับ Secret Sword ไปครับตีไป Secret Sword เป็นท่าพิเศษนะครับ นะฮะมีเฉพาะ ในอีเวนต์พิเศษเท่านั้นหรือไม่ก็ต้องใช้บัตรพิเศษในการเปลี่ยนท่านะฮะตีไปครับเนี่ยเหมือนจะตีง่ายไหมลงฟืบฟืบฟืบเลยนะฮะสบายโอ้บางคนก็เฮ้ยอย่างนี้สบายดิ3ดาวก็จิ๊บจิ๊บนะฮะแต่เดี๋ยวรอดูก่อนครับ นะฮะเดี๋ยวรอดูน้อนโกรธก่อนนะฮะน้อนจะโกรธเดี๋ยวคอยดู นี่ฮะถึงเวลาโกรธแล้วนี่ครับนี่ฮะมีออร่าสีม่วงมาแบบนี้ตีไปครับแล้วเห็นไหมครับด้านซ้ายมือจะมี Purify Gem ให้เราเลือกใช้เนี่ยฮะเราปล่อยไปแล้ว1ดอก แล้วต้องรอเวลานะฮะถึงจะปล่อยดอกต่อไปได้นะฮะ นี่ครับ พอมันมีออร่าสีม่วงมันเนี่ยมันจะตีแรงขึ้นนะฮะแล้วนี่ผมโยนไปอีกหนึ่งลูกเอ๊ะเหมือนทำไมมันอ๋อคือเหมือนเอฟเฟกต์มันยังใช้ไม่ได้นะฮะมันก็ยังเป็น4ลูกอยู่ต้องรอเอฟเฟกต์มันหมดมั้งฮะ ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่เนี่ยครับ มันก็จะทำให้เราตีได้นะครับถ้าเราไม่ใช้ Purify Gem เนี่ย นะครับอาจจะไม่ชนะก็ได้นะครับแต่ถ้าเราร่วมตีกับเพื่อนๆแล้วโยน Purify Gem พร้อมกันเนี่ยนะฮะ มันอาจจะ ตีได้ง่ายขึ้นกว่านี้นะครับนี่โหนี่มาแชมป์โดนไปนี่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเลยนะ โอ้โหให้ดู นะฮะเนี่ยอันนี้โยน Purify Gem ไปแล้วนะเนี่ยเห็นไหมยังมีแบบ เอฟเฟกต์ Purify Gem อยู่เลย นะฮะถ้าโยนหลายคนก็น่าจะได้นะครับหลายคนก็น่าจะได้ เนาะ นี่ฮะปืดโอ้โหเรียบร้อยมาแชมป์ไปแล้วมาครับ Secret Sword ไปอีกดอกนึงลูก นะฮะตัวนี้น่าจะทนท่าน้ำแข็งได้อยู่นะฮะใส่ไปหลายๆดอก นี่นะเห็นไหม มันต้องคือต้องเลือกท่า super effective มันถึงจะลงเร็วครับแล้วน้องเนี่ยออร่าหมดนี่เดี้ยงเลยนะน้อน นี่เรียบร้อยครับมันจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ฮะถ้าร่วมตีมันจะง่ายขึ้นถ้าตีหลายคนน่าจะง่ายขึ้นนี่ฮะเรียบร้อย นี่โมโหอะไรล่ะลูก นะฮะแล้วมาดูว่าได้ของอะไรบ้างครับ ชนะแล้วฮะนี่ได้กดโอ้โหนี่ Shadow Shard 5 อัน Rare Candy 6 เม็ดครับ Revive Stardust โอ้โห เรียบร้อยเลย นะฮะไม่มีแบบ การ์ดเปลี่ยนห้องเปลี่ยนท่าเหรอ <laughs> นะฮะแล้วก็จับตัวโอ้โหแล้วได้ shiny ด้วยครับเซเนเซล shiny ตัวเมียครับโอ้โหสังเกตได้จากหูครับตัวเมียจะหูสั้นนะฮะตัวผู้จะหูยาวนะฮะอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับการตีบอสนะฮะ ด้วยการใช้ Purify Gem นะฮะ อ่ะมาสรุปกันอีกรอบหนึ่งละกันนะครับเรื่องของ Shadow Shard นะครับก็จะได้จากการเอาชนะทีม Go Rocket นะฮะ จะได้1 Shadow Shard นะฮะสำหรับลูกสมุนแล้วก็ได้3 Shadow Shard จากชิปอาโร่แล้วก็เซียร่านะฮะและจะได้4 Shadow Shard นะครับจาก จิโอวานี่หรือว่า ซากากินะครับแล้ว1 Shadow Shard นะเอ้ย4 Shadow Shard นะฮะ จะรวมได้1 Purify นะฮะในนี้ผมตกเลข4ไปนะ4 Shadow Shard นะฮะจะรวมได้1 Purify Gem นะครับแล้วมันจะรวมให้อัตโนมัติเมื่อครบนะครับ คุณสามารถมี Purify Gem ได้สูงสุด10ชิ้นนะฮะ จะไม่ได้ Shadow Shard หากกระเป๋าเต็มนะฮะแล้วก็ Purify Gem นะฮะเอาไว้ ทำให้โปเกมอน Shadow ที่อยู่บนยิมเนี่ยสงบลงนะฮะทำให้การโจมตีของเขาเบาลงนะฮะเกราะของเขาบางลงนะครับซึ่งควรจะใช้ร่วมกับเพื่อนๆนะฮะจะทำให้ตีได้ง่ายขึ้นใช้คนเดียวอาจจะไม่ส่งผลให้เห็นมากนักนะครับ แล้วก็ IV ของโปเกมอนที่ได้จาก Shadow Raid นะฮะต่ำสุดคือ 666 นะครับ แล้วก็ Shadow Raid 3 ดาว 5 ดาวเท่านั้นนะฮะที่คลุ้มคลั่งนะฮะหรือว่ามีออร่าสีม่วงออกมานะฮะแล้วก็ Shadow Raid นะฮะจะคลุ้มคลั่งก็ เมื่อนะฮะ ถึงครึ่งหนึ่งของ XP ก็คือเราตีเข้าไปจนแถบสีเหลืองโอ้ยนะครับ XP หรือว่า CP ของเขานะฮะ เป็นสีเหลืองแล้วนะครับผมอาจจะใส่ตัวเลขใส่ตัวอักษรผิดนะก็คือพอไอแถบมันเป็นสีเหลืองปุ๊บมันจะมีออร่าสีม่วงขึ้นมาจังหวะนั้นถึงจะใช้ Shadow Shade เอ้ย Purify Gem ได้นะฮะแล้วก็รอจนมันหมดนะครับ หมดประสิทธิภาพซึ่งควรจะใช้คู่กับเพื่อนๆนะ น่าจะประสิทธิภาพดีกว่าไปใช้คนเดียวนะครับโอเคน่าจะประมาณนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมนะฮะช่วยกันกดไลค์คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหน่อยนะฮะช่วงนี้คนดูน้อยเหลือเกินนะครับถ้าใครกดไลค์นะฮะขอให้ได้ Shiny Shadow เหมือนผมเลย